7 ปีที่ผ่านมามีความรู้สึกว่าถูกระบอบประยุทธ์นี่ตบหัวซ้ายหันขวาหันจนหัวมึนไปหมดเลย นะคะแล้วเรารู้สึกว่ายิ่งถูกตบยิ่งโกรธยิ่งแค้นอ่ะแล้วเราเชื่อว่านี่คือสิ่งที่เขาไม่เห็นเขาไม่รู้สึกแต่พวกเรารู้สึกพวกเราเห็น นะคะฉะนั้นเนี่ย ยิ่งเขาอยู่นานผลประโยชน์ของเขาพวกพ้องของเขามันยิ่งเยอะมากยิ่งขึ้น เป็นจุดที่เขาถอยไม่ได้นะคะและฉันไม่เห็นสัญญาณใดๆทั้งสิ้นที่ว่าเขาจะถอยถ้าหากมันจบที่รุ่นคุณนะคะจะต้องทวงคืนความยุติธรรมให้กับคนที่บาดเจ็บล้มตายเจ็บปวดสูญเสียให้ได้ นะคะแล้วเราก็อยู่ในกลุ่มคนที่หมดหวังไปแล้วกับสังคมไทยจุดที่ทำให้หมดหวังที่สุดก็คือหลังรัฐประหาร 2557 หลังสุดเนี่ยนะคะ แล้วก็ ตอนที่กกปส.ยึดเมืองเนี่ยนะคะตอนนั้นเนี่ยบางคืนเรานั่งน้ำตาไหลเพราะเรารู้สึกแพ้แน่ๆ คือจริงๆแล้วตอน2 ปีภายใต้รัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยนะคะเขาเจอกับความพยายามที่จะล้มรัฐบาลหลายครั้งนะคะมันมีม็อบปิดกรุงเทพใช่ไหมคะโดยเสอ้ายนะคะนั่นก็ล้มเหลวกันนะนั่นก็มีม็อบเล็กน้อยเต็มไปหมดก็ล้มเหลวจนกระทั่งกกปส.นะคะด้านหนึ่งก็มันก็เป็นความผิดพลาดของคุณทักษิณที่ผลักดันกฎหมายนิรโทษกรรมเหมาเข่งนะคะแต่เห็นเลยว่านี่คือ จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถที่จะกลับมายึดอำนาจได้นะคะแล้วก็ 2557 นะคะเป็นเวลานานทีเดียวที่เราไม่เห็นขบวนการนักศึกษาเลยในมหาวิทยาลัยนะคะ ก่อนหน้า 2557 เนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวอยู่จริงๆหลัง 2549 เนี่ยนะคะ มันมีกำเนิดขึ้นของคนเสื้อแดงใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นประชาชนธรรมดาในมหาวิทยาลัยเนี่ยไม่มีขบวนการนักศึกษามีกลุ่มจ่านิวมีจ่าโรมซึ่งก็มีสมาชิกอยู่กลุ่มหนึ่งไม่น่าจะเกิน20คนนะคะบางครั้งก็อาจจะเหลือ2คน3คนด้วยซ้ำไปนะคะการจัดกิจกรรมใหญ่ๆในมหาวิทยาลัยการจัดประชุมที่สามารถที่จะมีคนมา500 1,000เต็มห้องประชุม ศรีบุรพาได้เนี่ยจัดโดยอาจารย์นะคะคือกลุ่มครก.112 ก็คือกลุ่มคณะกรรมการรณรงค์ให้แก้ไขมาตรา 112 หรือว่าจัดโดยสปช.นะคะศูนย์ข้อมูลประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการปราบปรามปี 2553 นะคะแล้วก็หลังสุดก็คือสปป.สมัชชาปกป้องประชาธิปไตยซึ่งอาจารย์ประจักษ์ก็อยู่ในกลุ่มนี้ด้วย นะคะ แล้วก็เราก็โอเคหลังรัฐประหารพวกเราก็ถูก ตามถูกกดพื้นที่มหาลัยถูกจำกัดก็ไม่มีการเคลื่อนไหวเป็นเวลานานทีเดียวฉะนั้นเนี่ยปรากฏการณ์ที่ เยาวชนขึ้นมานะคะมีม็อบเยาวชนขึ้นมาหลังจากมีการยุบพรรค อนาคตใหม่เนี่ยนะคะนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ฉัน เริ่มเห็นแล้วว่านี่คือจุดสำคัญที่เราจะเห็นการตื่นตัวนี้ขึ้นมาฉะนั้นเริ่มมีความหวังมากยิ่งขึ้นหลังจากที่หมดหวังไปเป็นเวลานานนะคะโดยเฉพาะยิ่งต้องคิดว่าดิฉัน ทำงานกิจกรรมนักศึกษามาตั้งแต่ปี 2525 อันนี้เปิดเผยว่าอายุเท่าไหร่นะคะเข้ามาที่ไทยปี 2525 หลายคนยังไม่เกิดเลยในที่นี้นะคะ 2525 ตอนตัวเองอยู่ปี 3 ปี 4 เนี่ยทำเรื่องอะไรรู้ไหมคะ ทำเรื่องต่อต้านการต่ออายุผบ.ทบ.ของพลเอกเปรมทำเรื่องไล่พลเอกเปรมนายกต้องมาจากการเลือกตั้งเราเบื่อคุณแล้วคุณอยู่มา7 ปี 8 ปีไม่ยอมไปสักทีนึง นะคะปี 2557 เมื่อเกิดรัฐประหารขึ้นก็อนาจใจนี่ฉันยังต้องอยู่ภายใต้ระบอบที่มีเปรมเป็นเสาหลักค้ำจุนที่สำคัญอีกหรออะไรเงี้ย30 ปี 30 กว่าปีให้หลังยังต้องอยู่ภายใต้บารมีของคนนี้อยู่นะคะแล้วมันก็รู้สึกแบบ ท้อแท้นะคะแล้วรู้สึกว่าสงสัยคงจะตายไปพร้อมกับไอ้ระบอบนี้แหละนะคะพร้อมกับที่เมืองไทยยังไม่มีโอกาสได้เห็นประชาธิปไตยแต่ตอนนี้ บอกหลายๆคนนะคะเมื่อเช้าให้สัมภาษณ์ประชาไทยเขาถามว่า ตกลงมันไม่จบที่รุ่นเราใช่ไหมอาจารย์ เราบอกอาจจะไม่จบที่รุ่นดิฉันเนี่ยแต่ว่าจบที่รุ่นพวกคุณแน่ๆนะคะที่ฉันเชื่อว่ามันจะจบที่รุ่นพวกคุณ นะคะ แต่ว่า ดิฉัน ก่อนที่มันจะจบเนี่ย ต้องเตรียมตัวเตรียมใจว่าสิ่งที่เลวร้าย เรายังไม่ถึงจุดที่เลวร้ายที่สุด มันยังมีจุดที่เลวร้ายที่รอเราอยู่ข้างหน้าเพราะมันชัดเจนว่าเขาไม่ประนีประนอมเขาไม่ต้องการที่จะถอยเขาไม่ฟังเสียงเราปรากฏการณ์เมื่อวานนี้การล้มร่างรัฐธรรมนูญนี่ชัดเจน นะคะ7 ปีที่ผ่านมามีความรู้สึกว่าถูกระบอบประยุทธ์นี่ตบหัวซ้ายหันขวาหันจนหัวมึนไปหมดเลย นะคะแล้วเรารู้สึกว่ายิ่งถูกตบยิ่งโกรธยิ่งแค้นอ่ะแล้วเราเชื่อว่านี่คือสิ่งที่เขาไม่เห็นเขาไม่รู้สึกแต่พวกเรารู้สึกพวกเราเห็น นะคะฉะนั้นเนี่ย ยิ่งเขาอยู่นานผลประโยชน์ของเขาพวกพ้องของเขามันยิ่งเยอะมากยิ่งขึ้น เป็นจุดที่เขาถอยไม่ได้นะคะและฉันไม่เห็นสัญญาณใดๆทั้งสิ้นที่ว่าเขาจะถอย นะคะดังนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งถ้าหากมันจบที่รุ่นคุณนะคะสิ่งที่น้องพลอยพูดเมื่อกี้เนี่ยสำคัญมากๆจะต้องทวงคืนความยุติธรรมให้กับคนที่บาดเจ็บล้มตายเจ็บปวดสูญเสียให้ได้ นะคะ แล้วการคืนที่นี้เนี่ยต้องไม่ใช่อยู่แค่คนไม่มีคนที่มีอำนาจไม่กี่คน จะต้องจัดการกับตัวระบอบต้องรื้อระบอบทั้งหมด นะคะที่ฉันอยากจะเล่ากรณีหนึ่งให้ฟังให้เห็นว่าจริงแล้วพวกเขากลัวมากกับการที่จะถูกทวงคืนความยุติธรรม นะคะนี่เป็นเรื่องที่ฉันปกติไม่เคยไปเล่าในเวทีไหนนะคะก็คือ หลังรัฐประหาร 2557 เนี่ยยังมีคนหนึ่งที่ถูกเรียกไปปรับทัศนคติ คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้เพราะว่าหลังจากที่พลเอกประยุทธ์ประกาศว่าจะไม่มีการเรียกใครปรับทัศนคติอีกแล้วเนี่ยเขาโทรมาที่คณะรัฐศาสตร์ นะคะ มาที่เลขาของภาคว่าอยากจะมาคุยกับอาจารย์พวงทองแล้วเขาก็พาดิฉันเข้าไปที่ค่ายทหาร ที่สนามเป้านะคะซึ่งเป็นกองบัญชาการของคสช.
นะคะมีคนผู้ชายนั่งล้อมรอบโต๊ะซึ่งเป็นทั้งนายทหารทั้งสภาความมั่นคงทั้งสมช หน่วยข่าวกรอง9คนนั่งล้อมรอบ นะคะมี3ประเด็นที่เขา ไต่สวนดิฉันนะคะก็คือ1บทบาท ในสปช.ก็คือศูนย์ข้อมูลของประชาชนที่ทำรายงานออกมา 1,200 หน้า นะคะ แล้วก็บทบาทในสปช.สมัชชาปกป้องประชาชนซึ่งออกมาเพื่อที่จะต่อกรกับกปปส.แล้วก็ครก.112นะคะเขาก็มาพร้อมกับแฟ้มใหญ่ๆนะคะก็รู้ว่าเราทำอะไรหมดซึ่งเราก็ทำเปิดเผยทุกอย่างนะคะก็เป็นพวกคลิปหนังสือพิมพ์พวกอะไรพวกนี้นะคะ แต่ประเด็นที่เขาให้ความสำคัญที่สุดและใช้เวลานานที่สุดในการ สอบสวนดิฉันเนี่ยนะคะแล้วก็ข่มขู่มากที่สุดประเด็นแรกที่เขายกขึ้นมาคือเรื่องบทบาทในฐานะผู้ประสานงานศูนย์ข้อมูลประชาชนที่รับผลกระทบจากการปราบปรามการชุมนุมปี 53 นี่เป็นสิ่งที่เขากังวลมากๆนะคะ กองทัพกังวลเรื่องนี้มาก นะคะฉะนั้นไม่แปลกใจว่า3เดือนไม่ถึง3เดือนหลังรัฐประหารเนี่ยนะคะคดีความที่มีการฟ้องร้องคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและสุเทพเทือกสุบรรณจึงถูกโยนออกศาลอาญา เพราะมันยิ่งปล่อยให้มีการไต่สวนไปมากเท่าไหร่มันก็จะต้องถูกโยงไปถึงกองทัพจนได้เพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่ปฏิบัติการการสลายการชุมนุมที่ใช้ทหารถึง 60,000 กว่าพันนายนะคะเบิกกระสุนมากระสุนจริงมา 200,000 กว่านัดกระสุน sniper มา 2,000 นัด จะเกิดขึ้นโดยไม่ได้มีการวางแผนจากผู้นำกองทัพ ฉะนั้นเขาไม่ต้องการให้มีการดำเนินคดีแล้วโยงไปถึงเขา นะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณไม่อยากให้เกิดการฆ่าประชาชนซ้ำแล้วซ้ำเล่าจะต้องเอาผู้ที่เกี่ยวข้องมาดำเนินคดีอาญาคืนความยุติธรรมให้กับประชาชน และเอาคนเหล่านั้นมานะคะตอบคำถามให้ได้นะคะในที่สุดถึงในที่สุดแล้วคุณอาจจะแบบนิรโทษกรรมทหาร ชั้นผู้น้อยที่รับคำสั่งมาก็ตามแต่ก็ไม่เป็นไรแต่ต้องมีการตัดสินว่ามันมีคนผิดคนที่รับผิดชอบ ฝากคนรุ่นคุณด้วยค่ะ
ดูจบแล้วนะครับ หากชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ แล้วอยากให้เราผลิตคลิปที่มีคุณภาพแบบนี้ต่อไปนะครับ ร่วมสนับสนุนเราโดยการสมัครเป็นสมาชิก YouTube Matichon TV ครับ การเมืองเป็นของทุกคน ประชาธิปไตยเป็นของทุกคน YouTube Matichon TV เป็นของทุกคนครับ